นี่หลังแรกของพี่ตุ๊กเขา
สวยนะเนี่ย
ช่างยะเมืองเพชรบุรีอันนี้แข็งแรงใช่ไหมฮะ
มา
แล้วเราก็แล้วเราก็ปูกระเบื้องทับ
ปูกระเบื้องได้อีกเหรอคะอู้รับน้ำหนักได้ขนาดนั้นเลยเนาะ เดี๋ยวจะไปอัปเดตพืชผักสวนครัว รั้วกินได้ของ
เอ่อคุณคุณพูดใหม่ได้ไหม
พี่นา
คือรั้วรั้วกินได้เลยคุณจะกินเสาไงฮะกินเสากินลวด
มันมีแต่รั้วไงตอนนี้
กินลวดหนามกินอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
พืชผักสวนครัวยังไม่ค่อยมี
ก็กินรั้วไปก่อนอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อ พืชผักสวนครัวยังไม่ค่อยมีเราก็ไปดูรั้วก่อนนะคะ ลุงพรเขาก็จะไปวันเว้นวันใช่ไหม
เขาก็วางตารางเขาวางตารางของเขาว่า
วันเว้นวัน อืม ถ้าฝนไม่ตก
เอ่อเขาสลับ ส่วนนี้กับส่วนโน้นวันเว้นวัน
อ่า ถ้าฝนไม่ตกนะแต่ถ้าฝนตกเห็นว่าแกเว้นมาสามวันวันนี้เป็นวันที่สี่ฝนไม่ตกคือตกแต่น้อยไม่พอแกก็จะไปรดน้ำ ต้นไม้ที่สวนอีกสวนหนึ่งนะคะตอนนี้เรียกเป็นสวนนะเข้าใจตรงกันว่า สมัยก่อนเคยเป็นนาตอนนี้เป็นสวนนะพี่กำพูเนาะ
เดี๋ยวคุณรัชนีให้ดูคลองระหว่างที่เราไปสวนนิดหนึ่ง
ได้ค่ะ
คลองรับประทานนะครับ
อันนี้เหรอ
นี่แหละฮะก็จะเห็นว่าบัวหลวงเนี่ยเยอะมากจริงๆนะ บัวหลวงเยอะมาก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 แล้วก็จะเห็น
ไม่รู้มายังไงเนาะ
มีบางส่วนเป็นดอกบัวหลวงอยู่ด้วยนะครับมันก็คงมีเชื้อ เชื้อของมันแต่ดั้งเดิมตอนนี้มันก็เต็ม คลองเลยนะฮะนี่ครับตลอด แนวยาวไปเรื่อยๆนะครับเป็นคลองส่งน้ำ
คือ ถนนเส้นนี้จะขนานกันกับถนนเส้นบ้านคุณกระพูนะคะ
แล้วเราก็มองไม่เห็นน้ำเลยนะฮะด้วยความที่
อยู่คนละซอย นี่หลังบ้านเขาเห็นหลังบ้านเขาเปล่าที่นี่น้ำอุดมสมบูรณ์ดีมากเลยนะคะ
บัวแน่น ครับน้ำไม่เคยขาด
เพราะ ไม่เคยขาดเพราะว่าเขามีน้ำเป็นของตัวเอง
มีส่งมามากบ้างน้อยบ้างตาม
เขาบอกว่าเป็นเป็นจังหวัดที่มีน้ำใช้เป็นของตัวเอง มีแม่น้ำใช้เป็นของตัวเอง
แก่งกระจานนะ แม่น้ำเพชร
นนทิพร
อ้าว ใครอ่ะนะ อ่ะเดี๋ยวลองไปดูกันสักหน่อยนะฮะ
อ้าวฝนตกแล้วลุงพร สวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีครับ
โอ้ลงลงเม็ดลงเม็ดลงเม็ด
ชุ่มอยู่
หดบ่ล่ะ
ดินยังชุ่มๆอยู่ใช่ไหม
แต่หดอยู่ใช่ไหม
มาต้องลด
มาแล้วต้องลดเรียบร้อยแล้วบ่
ครับบอกว่ากำลังกี่หด
โอ้
โอ้ยโอ้โห พี่พร
น้ำเต็มน้ำเต็ม
วิ เราลงไปว่ายน้ำได้แล้วมั้ง
น้ำเต็มมาก
ฮะ น้ำเต็มสระเลยอ่ะ ฮะ
มันลึกเกิน
เฮ้ยผม ผมว่าเล่นเล่นน้ำได้แล้วมั้งเนี่ย ได้ยังฮะคุณลุง
ฮะ
น้ำนี่ลงเล่นได้ไหม
ขึ้นได้เป้าลงไปแล้ว
ฮะ
ขึ้นได้เป้าฟังมันตะเกียบผังไง
ฟางอาจจะเปียก
อ๋อ
อะไร
เต็มเลยอ่ะน้ำเต็ม
คือฝนฝนตกเยอะนะเนี่ยถือว่าเยอะนะ
น้ำน้ำฝนแท้ๆเลยนะเนี่ย
นี่มาดูองุ่นคุณก่อนแล้ว
คุณรัชนีลองชิมน้ำนี่ไหม
ไม่เอาโอ้ยจะตื่นเต้นกับน้ำทำไมมาตื่นเต้นกับองุ่นนี่
ฮะ เขาก็คนมันชอบน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวหัวสักกระเทียมกุล
แต่คุณอย่าใกล้น้ำนะ อืมเดี๋ยวตกน้ำ เป็นไงอ่ะ องุ่นได้จะได้กินไหมคุณลุง
ฮะ
องุ่นจะได้กินไหม
กูก็ต้องได้กิน
ปลูกก็ต้องเลยกิน
ปลูกก็ต้องได้กินนะฮะเออ
คุณลุงอยู่แถวนี้เหรอ
ว่านี่งูนี้
ฮะอยู่หมู่นี้
งูนี้
ลุงเขาทำนาอยู่แถวนี้เหรอ
อ๋อ
ไหนเนี่ย
อ๋อนี่ไหนนาลุงอยู่ไหน
อ๋อนาทุ่งนี้
ตรงข้ามนี่เหรอคะ
นั่นแหละตรงกันนี่
ทำไหมลุงปีนี้ทำไหม
เออ
ทำนั้นมันข้าวมันขึ้นไหมดินมันแดงใช่
อ๋อกำลังขึ้นอ๋อตอนนี้บานยังบานแล้วเนาะ
ดินมัน วานแล้วดินมันแดงหมด
เอ้ยทำไมอ่ะ
เป็นเป็นไม่รู้มันดินเปรี้ยวหมดนะ
อ๋อดินเปรี้ยว แดงเหมือนน้ำนี่ละมั้ง
นั่นแหละมันเป็น
เหรอ ดินเปรี้ยวก็นี่แหละครับก็ใช้วิธีธรรมชาติ หมักหมักพวกฟางพวกอะไรถ้าเราไม่เผาไม่อะไรมันนะ หมักฟางไว้อย่างเงี้ยฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ให้มันเป็นดินเป็นอะไรเงี้ยนะ มันก็จะค่อยๆดีขึ้นใช้เวลาประมาณสักไม่เกินร้อยปีอ่ะผมว่านะ
เนี่ย
เราไปกันหมดแล้ว
แต่ว่ารุ่นลูกรุ่นหลานมันก็จะหายเปรี้ยว
เจ๊
แต่เขาบอกว่าเอาเอาพืชตระกูลถั่วนะคะลุง พวกปอเทืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะหวานแล้วก็ไถกลบ
มันเดนี่มันเดเด
ค่ะปอเทืองหวานแล้วก็ไถไถกลบอย่าอย่าเผา
ได้กบ นี่มันทำกันอยู่ได้หยุดไหม
อ๋อมันไม่ได้หยุดเลยอืม
อ่าใช่พอพอตัดแล้ว
เขาเรียกว่าดินไม่ได้พักเนาะ
อ๋อดินไม่ได้พักอืม
ไม่ใช่ดินไม่ได้พัก
โอ้ย
จะพาไปดูอะไรจ๊ะ
เห็นน้ำแล้วอยากโดดว่ะคุณรัชนี จริงๆนะเนี่ยอยากโดดสักครั้งจริง
เอาเอาเป๋าออกมา
<laughs>
แต่ขึ้นไม่ได้นะบอกไว้ก่อนเพราะว่าตลิ่งชันมาก
ตลิ่งชันอยู่กรุงเทพครับ
<laughs>
เห็นไหมยอดมะม่วงแตกแล้วเห็นไหม
เร็วได้ฝนได้ฝน
นี่คือการหนึ่งได้น้ำฝนเราปลูกเราปลูกเนี่ยปลูกต้นไม้เลือกปลูกช่วงต้นฤดูฝนนะครับ เราก็จะทุ่นแรงมากเลยแต่ไปปลูกหน้าแล้งนี่เราเราจะเหนื่อยมากเห็นไหม
อืม
เขาติดง่ายเลย ติด แตกละแล้วก็ประกอบกับพี่พรเขาดูแลดีครับเขาพยายามใส่อัดน้ำอัดอะไรใส่เข้าไปตลอดเวลา ต้นไม้ก็ไม่มีเหี่ยวไม่มีเฉาขนาดดินแบบว่าเราเพิ่งถมนะ อันนี้ดินดินถมใหม่นะ เราก็ถือว่าเสี่ยงแต่ว่ามันก็มันก็ได้อยู่นะ แล้วมาดูต้นนี้ครับคุณรัชนี คุณจะเห็นชัดเลยว่า เขา มีการแตกยอดใหม่จริงๆนี่ นี่ครับ เห็นไหม
อืม
อันนี้คือสุดยอดละ แตกยอดใหม่ อันนี้เขาเขาเรียกว่าเขาได้น้ำอ่ะนะ
แต่งยอดใหม่ทุกอัน
เออเขาเขาน้ำเขาถึง น้ำถึงแล้วมาดูมะกรูดนะฮะมะกรูดมะนาว ไม่มีกระด้องกระแด้งนะครับ เนี่ย
อืมดีดีดีกว่าสวนนู้นเยอะเลย
เพิ่งปลูกไปไม่ถึงเดือนนะ ใช่อันนี้เพิ่งปลูกไปไม่ถึงเดือนนี่เห็นไหมเห็นยอดใหม่ยอดใหม่แตกนะ
ดีกว่าสวนนู้นเยอะเลยนะ
ไม่ถึงเดือน
อืม
นี่คือการได้น้ำอยู่ตลอดอาจจะเป็นหน้าหน้าฝนด้วยนะฮะ อันนี้มะนาว
อันนี้มะนาว อ้อยก็งอกแล้วนะเนี่ย
ไหนอ๋อ
เดี๋ยวอย่าลืมนะแปดเดือน
อ้อย
ตัดเดือนประมาณเดี๋ยวนะ
ก็เมษา
โมโนโนโน
เมษามาหีบ
ฮะ
เมษาเราจะหีบอ้อยกิน
เมษา
เออฉลองสงกรานต์แล้วก็
ช้าไปไหม
จะจะไม่จะไม่มีงบซื้อของหวานให้กิน เราจะเอาน้ำอ้อยที่เราปลูกเนี่ยกินเดือนเมษานะคุณรัชนีจำไว้เลยนะ
หน้าร้อนนะ
เออเมษาหน้า
ชื่นใจชื่นใจใส่ขวดแล้วแช่เย็นๆนะ
เมษาหน้าร้อน
โอ้โหดู
เนี่ยป่าอ้อยนี่แหละได้กินแน่นอน
ถอนหญ้าออกด้วย หญ้าก็ขึ้นแล้วเด้นี่
หญ้าก็ขึ้นโน่นนะหญ้าขึ้นแล้วเห็นไหม มันมีมุมโน้นอ่ะที่มีก้อนหินเยอะหน่อย
ปลูกไหนก็ขึ้นแม่นอ้อยนี่แหละ
<laughs>
อืม ไม่เรียกดิน
วิวสวยสวยทิวตาล สวนนี้วิวสวยจริง
ยิ่งถ้ามีต้นไม้เรางามขึ้นนะพี่พรนะ สักสองสามปีเนาะคงจะสวยนะ
แต่ต้นคูณอ่ะถ้าสูงมากมันจะบังภูเขานะ
ไหน
ตอนนี้ที่เราเห็นภูเขาเนี่ย
คูณอยู่ไหน
เอาคูณอยู่หน้าบ้านหน้าที่น่ะเด้
นู่น
อ๋อ
ถ้าถ้าสูงมากบังภูเขาแน่นอนมองไม่เห็น
โอ้ยอีกหลายปี
บางภูเขาอ่ะ แล้วคุณก็ไปยืนหน้าต้นคูณก็จบมา คุณไปยืนหลังต้นคูณ
ทีนี้เราเห็นภูเขาว่ามันเป็นทุ่งนาไม่มีต้นไม้ใหญ่
เพื่อ เออนะ ก็บอกว่ามันจะบังเพราะว่าคุณไปยืนอยู่หลังต้นไม้ แล้วคุณก็บอกว่าบังเดี๋ยวต้องตัดต้นไม้แต่คุณไม่ต้องตัดต้นไม้คุณเดินมาอีกนิดนึงแล้วคุณมายืนหน้าต้นไม้คุณก็เห็น
ไม่
ภูเขาแล้วป่ะเออ ไอ้คนเรานี่มันก็แปลกนะ ไปยืนหลังต้นไม้แล้วบอกว่ามันจะบังคุณไปยืนหลังต้นไอ้ไอ้ไปยืนหลังต้นตาลมันก็บังภูเขาคุณอยู่ดีอ่ะ
พูด ไม่ได้ พูดอะไรก็ผิด
เออ
ไม่ใช่ความหมายก็คือว่าที่เราเห็นภูเขาเพราะว่ามันเป็นทุ่งนาซะเยอะมันไม่มีต้นไม้ใหญ่
อ่า อ๋อ
เออแต่ถ้าเราปลูกต้นคูณหนาๆหน้าบ้านอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม อ่า
ถ้ามีบ้านอยู่ตรงนี้มันจะมองไม่เห็นภูเขา
อืมให้มันงามก่อนเถอะ
อุปมาอุปมา
ให้มันงามก่อนให้มันงามก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมือล่มเด้อเดี๋ยวล่มเด้อ
บ้านนู้นก็ขยันจังเลย
น้ำก็ดีจริงๆน้ำก็ดีจริงๆอ่ะเดี๋ยวพาไปดูทางโน้นหน่อยดีกว่า
พี่ตุ๊ก
เพราะว่ามี เอฟ ซี เขา มี เอฟ ซี เขาอยากจะ
อัปเดตอ่ะ
เห็นความคืบหน้าของโครงการพันล้านของพี่ตุ๊ก
<laughs>
เอ่อหมายถึงปลูกถั่วนะฮะไม่ใช
หมายถึง และแตงกวา
่
แต่งร้าน
จริงๆเดี๋ยวเราเราพามาดู พี่ตุ๊กเจ้าของสถานที่
ที่พี่ตุ๊กเนี่ยเหมือนแปลงใหญ่ๆนะ
เฮ้ยคุณรัชนี
เฮ้ยยัง
หูยเอาไปผัดผักบุ้งไฟแดงกันไหมเนี่ย
โอ้
อร่อยนะ
ไม่อวบไม่อวบ
ผมพวกนี้หายากนะ
เออ
มันไม่อวบ
ยอดอะยอดอะ
เนี่ย
ลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้
นี่ยอดธรรมชาติอย่างนี้แหละดี
โอ
อันนี้ปลูก้อะไรอ่ะพี่ตุ๊ก
นี่
หลุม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 นี่จะปลูกอะไร
ยังยังไม่รู้แล้วขุดๆไว้ก่อน
อ๋อขุดเผื่อไว้ก่อน เอ่อขุดรอต้นไม้ รับรองอีกสามปีข้างหน้า
อาจจะเป็นมะม่วง
อีกสามปีข้างหน้าจะได้คิดว่าจะตัดตรงไหนทิ้ง
<laughs>
เพราะว่าเราเล่นปลูกถี่มากขนาดนี้นะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ใช่
แล้วเนี่ยถี่มากเลยนะ
ทีไหม
ไอ้ต้นยางไอ้
สองเมตรพอดีพี่โจ
ต้นต้นแคนานี่ก็ต้นแคนา
อ๋อ
ต่อไปมันก็จะจะไม่เป็นป่าธรรมชาติก็สวยดีร่มรื่นดีครับพี่ตุ๊กไม่นั่นหรอก
ต้มลื่น
อันนี้ก็คือโครงการที่พี่ตุ๊กเขา ลงเข็มลงเสาไว้หมดแล้วเนาะพี่ตุ๊กเนาะ
ครับ
เดี๋ยวไปดูหลังนู้นไหม
ได้
หลังนู้นหลังแรกกี่เปอร์เซ็นต์แล้วพี่ตุ๊ก
ก็เกือบเกือบแปดสิบแล้ว
เกือบแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็ช่างช่างคนเดียวพี่โจ
ช่างเขาทำกับแฟนเขานะ
ใช้ช่างหนึ่งคนทำบ้าน
เออเขาทำไปเรื่อยๆนะแล้วทีนี้ระวังคุณจะเตะไอ้เสาเตะ
ก็ทำไปเรื่อยๆ ตรงนี้พยุงอ่ะที่พี่โจชอบอ่ะ
อันนี้วันนี้ช่างมาไหม
มาครับกำลังทำอยู่นะ
อ๋อ
อันนี้พยุง ว่าอยากไปพี่โจเดี๋ยวตังมายี่สิบต้นเนี่ย
เนี่ยพยุงเนี่ยถี่มากเลยนะพี่ตุ๊ก
ก็เดี๋ยวตัดทิ้งนะครับ
<laughs>
คงคงตัดแค่นาทิ้งอ่ะ
ที ต้นไม้แน่นมากเลยดูดิ นี่หลังแรกของพี่ตุ๊กเขา
สวยนะเนี่ย
เอ่อ
เอ๊ะหันหน้าไปทางไหนฮะ
กระทัดรัดน่ารัก
หันหน้าเข้านาฮะ
อ๋อหันหน้าเข้านา
บ้านหลังแรกเขากำลังจะ ใกล้จะเสร็จแล้ว
เหลือนิดเดียว
ช่างทำสวยมากนะเนี่ยผมชอบมากเลยนะครับแบบว่าเขาออกแบบเขาอะไรเป๊ะปะเป๊ะปะมากเลยนะ สวยงามนะครับช่างท่านนี้
อันนี้
ช่างชื่ออะไรนะฮะ
ทางยะครับ
ช่างยะเมืองเพชรบุรี
เอ่ออันนี้เป็นฝ้าหรือว่าเป็นไม้อะคะ
อ่า
เป็น
พี
อันนี้
ฝ้าลายไม้เหรอ
ยูโฟม
พียูโฟม
พียูโฟมตัวใหม่
พี ยูโฟมตัวใหม่ที่ติดกับเมทัลชีต
อ๋อ
ใช่ถูกต้องครับ
เขาติดกันมาเลย
อ๋
แล้วก็พียู
แต่ก็ต้องใช้
อ
โฟม
แผ่นเรียบนะโปะอีกที
เสียงดังไหมป้องปังไหม
ไม่ดังมากครับ
ก็ลดลดเสียงอยู่
ลดลดลงได้ใช่ไหม
ครับ
ลดลดกว่าเป็นเมทัลชีตธรรมดา
ใช่
เพราะนั้นฝนตกตื่นเลยนะ
ใช่ก็เดี๋ยวมีไอ้แผ่นเรียบฉาบอีกทีหนึง
ก็
อ๋อมีแผ่นเรียบอีก
แผ่นเรียบนี่คือใช้อะไรฮะ
ใช้ยิบซ้ำครับ
ยิบซ้ำแผ่นเรียบฉาบข้างล่าง
ใช่ครับโปะฉาบ
ใช่ครับ
บัง
เรียบ
ปิดโฟมไว้
ครับ
ปิดโฟมเอาไว้อันนี้ก็ดีนะฮะ
อื
เทคนิคนี้ก็คือเมทัลชีตที่มี
ม โฟม
พี ยู โฟมแล้วก็ใช้แผ่นเรียบนะครับติด
เป็นตัวใหม่ซึ่งบ้านคุณกำภู สร้างก่อนที่มันจะออกมาใช่ไหม
เออไม่ได้ใช้
ตัวนี้มันจะเย็นครับ
แพงไหมคะช่าง
ตัวนี้ถ้า
สองสองร้อยเจ็ดสิบห้าเมตร
ถ้าจุดสามมันอยู่สองร้อยกว่าบาทต่อเมตร
ต่อเมตร
สองร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
อยู่ที่ความหนาด้วย
ต่อเมตร
ครับมันมีสองไซส์ครับสามจุดห้ากับ
ต่อเมตร
เออ
สาม
อ่าอ่ามีสองไฟ
อ๋อ
พื้นนี่ใช้อะไรฮะช่าง
อันนี้เป็นซีเมนต์บอร์ดครับ
ซีเมนต์บอร์ด
ใช้ซีเมนต์บอร์ดนะฮะ
เท่าไหร่นะ
ความหนา
ยี่สิบมิล
ยี่สิบมิลนะ
ยี่สิบ มิลซีเมนต์บอร์ดอันนี้แข็งแรงใช่ไหมฮะ
ใช่เดี๋ยวปู
ครับมาตรฐาน
แล้วเราก็แล้วเราก็ปูกระเบื้อง
กระเบื้อง ปูกระเบื้อง
ปูกระเบื้องได้อีกเหรอคะ
ทับ
ใช่
อู้รับน้ำหนักได้ขนาดนั้นเลยเนาะ
อ่า
ใช่ปูกระเบื้อง
เราปูกระเบื้องอีกนะครับสมัยนี้การก่อสร้าง
ใช่
มันเร็วกว่าการเทปูนแล้วนะ
อื
แข็งแรงนะ
ม
แข็งแรงนะครับใครบอกว่าโครงสร้างเหล็กขึ้นมาแล้วจะเอ๊ะ
โยกเยก
โอ้ไม่เลย
โยกเยกหรือเปล่าไม่มีใช่ไหมช่างยะ
ครับผม
เขาออกแบบกระทัดรัดน่ารักมากเอ่อขนาดขนาดหลังนี่เท่าไหร่นะฮะช่างยะ
อือหือ
ตัวนี้สี่เมตรคูณหกเมตรครับ
สี่คูณหก
อุ้ยเหรอ
มีชานหนึ่งเมตร
อ๋อลึก
เอ่อรวมชานรวมอะไรหมดนะ
ใช่ไอ้นี่
เอ่อสี่คูณหกชานประมาณสักเมตรครึ่ง
ระเบียงเมตรหนึ่ง
เมตรใช่ครับ
หนึ่งเมตร
อันนี้เมตรห้าสิบ
นะครับ แต่รวมๆแล้วบ้านหลังนี้สี่คูณหกนะฮะ
ตู้เย็นครับ
เป็นส่วนของห้องน้ำสุขภัณฑ์อยู่ตรงนี้เห็นไหมสวยไหมคุณรัชนี
อืม ต้องขึ้น
อันนี้อันนี้ยังไม่เสร็จนะเรารีวิวให้ดูก่อนนะท่านผู้ชม
อันนี้น่าจะเป็นตัวอย่างบ้านที่
ไหนๆก็ไหนๆ
เดี๋ยวชาปูกระเบื้องให้หมดเลย
เย็นนะ
อ่ารีวิวให้ดูก่อนอันนี้ก็ใช้ซีเมนต์บอร์ดเหมือนกัน
ซีเมนต์บอร์ด
ครับ
นะครับ
การนำ
อันนี้ความความหนาก็จะบางกว่าพื้นเนาะ
การนำด้วย
แต่เป็นวัสดุเดียวกันเนาะกันน้ำด้วยใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าเราก็ติดกระเบื้องใช่ไหม
ครับปูกระเบื้องครับ
ใช่ใช่ปูกระเบื้องหมดเลยเต็มเลย
อ๋อใส่กระเบื้องได้อีกอ๋อ
กระเบื้อง ติดกระเบื้อง
ใช่
ใช่ครับ
ให้เต็มนี่ก็ปูกระเบื้องนะฮะ
จะสวย
ปูกระเบื้องหมดครับ
ปูกระเบื้องตรงนี้ก็เป็นท่อชักโครกนะครับตั้งชักโครกตรงนี้
ครับ
ใช่ครับตรงนี้
ใช่ครับ
นะครับ
อาบน้ำ
แล้วก็เขาก็เดินท่อน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ
อืม โอ้
อ่า
ท่อน้ำเดินก่อน
ก็
ห้องน้ำปิด
ท่อน้ำถ้าอยากให้สวยครับก็คือใช้ตัวนี้
ปิด
ปิดปั
อ๋อปิดปิด
๊บ
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ติดกระเบื้อง
ใช่ครับ
ก็จะไม่เห็นท่อน้ำแล้วก็จะเป็นอะไรที่กริบเลย
ใช่ ใช่
สวยงาม
แล้วถ้าท่อน้ำแตก
ตรงนี้น้ำอุ่น
ท่อน้ำแตกก็
ก็มันจะง่ายกว่าปูนไง
ง่ายกว่าปูนแน่นอน
อืมแก้แก้ได้
ครับ ซ่อ
แก้ง่าย
ซ่อมง่ายกว่า
ซ่อมง่าย
หลังคาก็แก้ง่ายสมมติรั่วปุ๊บเปลี่ยนทั้งแผ่นเลย
ครับ
อ๋อ
ครับ
อันนี้ดี
ตรงนี้ก็น้ำอุ่น
แล้วนี่ก็เล็กๆตรงนี้ก็เป็น
ไอ้ตัวนี้ตู้แขวนแขวนเสื้อผ้านิดนึงไอ้นี่ไอ้บานกระทุ้ง
อ่าแขวนเสื้อผ้า บานกระทุ้งออกไป
อื
ให้รับแสงหน่อยครับ
ม ตัวนี้เป็นที่พักหรือเป็นออฟฟิศ
ต้องบานกระทุ้ง
เชิงเชิง
อืมสองอย่างใช้ประโยชน์ได้สองอย่าง
กะว่าจะทำบ้านพักอยู่ตรงนู้นนะฮะ
อ๋อยังไม่ใช่บ้านพี่ตุ๊กใช่ไหม
บ้านพัก ใช่
อันนี้ก็คือเอาไว้รับแขกเลยถูกไหม
รับแขกครับ
อ๋ออ๋อนึกว่าหลังที่พี่ตุ๊กจะอยู่เองอ๋อมัน
เราเอาไว้พี่ตุ๊กเขาจะเอาไว้รับแขกคือ พี่ตุ๊กก็ตั้งชื่อไว้เรียบร้อยแล้ว
มันมีอยู่นู่นนั่นเอง
ชื่อโฮมสเตย์อะไรนะ
ตาลตะวันโฮมสเตย์
ตาลตะวันโฮมสเตย์โครงการนี้เสร็จเมื่อไหร่ครับพี่ตุ๊ก
ก็เรื่อยๆครับ
โครงการเรื่อยๆ
ไม่
ปีเจ็ด ก็ก็เสร็จเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
เพราะว่า
ต้องถามช่างต้องถามช่าง
อยู่ที่ช่างไง
แหมบอกปลดเกษียณพอดีจบหมด
อ๋อ เออก็เสร็จแล้ว
<laughs> เกษียณพอดี
จบหมด
อีกตั้งอีกตั้งหลายปีนะ
นี่เพื่อนมาให้ไปทำอีกนะ
อ่าเห็นไหมมีงานคิวรออีกแล้ว
โอ้โหอันนี้อันนี้คือแผนอ๋อคือเป็น
เออ
แปลนเหรอฮะ
ของเพื่อน ที่มา
เขาว่าเขาไม่มีแบบให้ผมผมก็ต้องมาไอ้นี่เซ็ตกับเขาอีกที
เดี๋ยวช่างวาดแปลนอย่างนี้เดี๋ยวถ้าฝนตกช้ามันแปลนหายทำไงช่าง
อ๋ออยู่ในใจ
อ๋อ อยู่ในหัวแล้วครับ
โอ้นี่โอ้โห
อันนี้มีทีวีตู้เย็น
เป็นไง
โอ
ด้วย
เป็น้ไง
ตู้เย็นอยู่นี่ทีวีอยู่นี่
อ๋อเขาเขียนไว้อย่างนี้เลยนะตรง
เออ
ครับ
ไหนจะอยู่ตรงไหนอ๋อ
ใช่ ตรงนี้เป็นแอร์
ก็สรุปว่าเขาก็จะฉาบอย่างนี้นะฮะปิดอย่างนี้
อ๋อ
ตอนนี้บ้านบ้านหลังบ้านไม้เราอะถ้าเราอยากให้กริปก็ เดี๋ยวเอายิปซัมเนี่ยไปปะแล้วก็
ปะ
ใช่
ทาสี
อ
ใช่ใช่
ืม
อ่าทาสีแล้วก็มันก็จะไม่มีพวกจิ้งจกไปขี้ไว้ตามไอ้นี่
ใช่
อืม
ตรงนี้ก็จะปูหญ้า
อ่าพี่ตุ๊ก
กางเต็นท์นอนได้
มี เอฟ ซี ในใน ช่องอ่ะเขาอยากจะเห็นว่าเห็นผ่านไปผ่านมาก็เลยอยากเห็นเต็มๆว่าเออโครงการของพี่ตุ๊กเนี่ยถึงไหน
อืม
ตอนนี้ก็มาอัปเดตให้แล้วครับหลังแรกก็แบบเจ็ดสิบแปดกี่เปอร์เซ็นต์แล้วช่างยะ
ค่ะ
ประมาณหกสิบครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์
ประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยสวยงามขนาดไหนก็จะพามาดูอีกทีครับผม
มีอาหารเช้าด้วยนะ
อันนี้กี่หลังเนี่ยกี่หลังนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหลังนะ
ห้าหลังกับหลังเมื่อกี้ใช่ไหม
เนี่ยทั้งหมดเนี่ยห้าหลัง
ห้าหลัง
อ๋อ
ใช่แล้ว
พื้นที่ก็ก็
ห้าหลังนะคะ
ใช่
ถือว่าทำได้เยอะนะทำห้าหลังก็โอเคก็
ก็รับได้เยอะ อืม
ก็จะปลูก
วางแผนดี
ปลูกต้นโมกบังแต่ละหลัง
อืม
คือพี่ตุ๊กนี่แหละครับคนที่ชวนผมมาอยู่ที่บ้านลาดเพชรบุรีนะฮะคนนี้เลย
ค่ะ ค่ะแสดงว่าคิดไว้ตั้งแต่แรกแล้วเนาะ
คนนี้เลยเพราะว่า เพราะว่าตอนแรกไม่เคยคิดจะมาอยู่เมืองเพชรเลย
แต่ดีนะที่นี่ดี
เพราะว่ามันเหมือนกับเออทำไมเราเราไม่ได้คิดก็ไม่รู้นะเพราะว่ามันใกล้กรุงเทพหรือยังไงหรืออะไรยังไง
อยากไปอยู่นู่นสุพรรณกาญ
อืม ความที่เราชอบทุ่งนาแต่ใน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 ใจเราเรามีความรู้สึกว่าเมืองเพชรน่าจะเป็นเมืองทะเล
นู่น เออ
เราไม่เคยคิดว่าเอ้าเมืองเพชรมีทุ่งนาตั้งเยอะแยะ
ทะเลก็มีทุ่งนาอืม
เนี่ย
มีมีหลายอย่างนะ
เออ
มีเขื่อน
อ่า
มีน้ำตก
อ่า
น้ำตกก็คือน้ำตกทอทิพย์อยู่แก่งกระจาน
อืม
อาจจะไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวทะเล
อืม
ทะเลชะอำทะเลหาดเจ้า
อืม
แล้วไปจะไปจะเลยไปนั้นอีก
อืม
เลยไปหัวหินได้
อ่า
อืม
เออเป็นทางผ่านแล้วอาหารที่นี่ไม่แพงนะ
อ่า
ไม่แพง
ใช่
ส่วนมากคนกรุงเทพอ่ะจะมาซื้อที่อยู่เยอะ
อืม
ครับผม
อืมก็เลยอยากชวนพี่กำภู
ก็
ใช่
มา
ใช่
ทีแรกเคยคิดไหมคะว่าพี่กำภูจะมาตามที่อยากที่ชวน
ก็เลย
ผมดูแล้วน่าจะมานะครับ <laughs> ดูดูจาก
เออ
<laughs> ไม่น่าจะไปไหนรอด
เออ
เพราะก็มันไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่ฮะ
เออ
อืม
ญาติพี่น้องก็มาได้อะไรเงี้ย
อ
อืมก็
มันไม่ไกล
ืม
จริงๆก็ตอบโจทย์ทุกอย่าง
ใช่
ก็คือมาแล้วก็
อาหารการกินอยากกินอะไรก็กินได้หมด
ใช่ครับ
ใช่
เออ
มาแล้วก็อุ่นใจที่สำคัญคือกัลยาณมิตรต่างๆนะครับ เพื่อนบ้านทุกคนก็น่ารัก
แค่แรกๆจะเหนื่อยหน่อย
อืม
แค่นั้น
ใช่เพราะมันเป็นที่นาลุ่มๆเนาะ
ใช่ใช่พอลงตัวเดี๋ยวก็สบายแล้วใช่พอลงตัวเดี๋ยวสบาย
อุ้ยที่เนี่ยเรามาขุดกันแรกๆนะ เราก็ขุดกันมาสองสามปีนะครับเนี่ย
ค่ะนี่ปีที่สี่
อันนี้สามปีเต็มแล้วนะ
สี่ปีเต็ม
เอาจริงเหรอ
จ้ะ
สี่ปี
นี่เราทำมาสี่ปีแล้วเหรอพี่ตุ๊ก
หกสาม
สี่ปีต้นพยุงเนี่ย
ปีหกสาม
ครับ
พยุงนี่เกือบสี่ปีนะ
โอ
ใช่
้
ปีหกสามตอนนั้นโควิดมา
ใช่ก็มาซื้อ
อืม ใช่ใช่
ต้นต้นปีประมาณกุมภาเนี่ยซื้อ
หกสาม
ใช่ใช่ซื้อ
ปีนี้หกเจ็ด
สามสี่ห้าหกเจ็ด
หกสามหกสี่หกห้า
กุมภาซื้อมีนาเม
หกหก
ห้า
ษาขุด
หกเจ็ด
ปีแล้ว
มิถุนาสร้างบ้าน
ย่างย่างย่างปีที่ห้า
ใช่
สี่ปีเต็ม
ถูก
สี่ปีเต็ม
เนี่ย สี่ปีเต็มเนี่ยพยุงก็สี่ปีเต็ม
นี่
สรุปว่าต้นไม้ที่ใหญ่โตเร็วกว่าเพื่อนก็คือพยุงกับกับสะเดานะ
พยุงนะ ครับทนทน
ถ้าปลูกสะเดาเอาไว้นี่สะเดาของผมก็ต้นใหญ่มาก
ต้นเท่าขาแล้ว
อ่า เพราะฉะนั้นถ้าจะทำบ้านสวนทำการเกษตรทำอะไรฮะท่านต้องวางแผนอย่างน้อย
ห้าปี
ห้าปีขึ้นไปนะ
ใช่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 
ห้าปีขึ้นไปแต่ถ้าจะให้
ใช่ ถ้าต่ำกว่าห้าปี
หลังจากนั้นไม่มี
ดีต้องสิบ
ไม่ไหว
อะไรใช่
ปีนะฮะ ถ้าจะให้ดีต้องสิบปี
ค่ะ
ใช่ของเราอาจจะเริ่มช้าหน่อย
ค่ะ ได้ค่ะ ท่านผู้เกษียณทั้งคู่ค่ะ
เออ
ผมไปก่อนได้เกษียณแล้ว
คน ยังไงคนมันก็ต้อง
<laughs>
พี่โจตาม
พี่ตุ๊กนี่เป็นรุ่นพี่นะคะ
เกษียณ
เกิดก่อนแต่ว่าหน้าเด็กนะคะ
บั้นปลายชีวิตมันต้องมีอะไรมากมายอ่ะ
<chuckles>